สวัสดีครับผมอาร์ต SiiKA PHOTO ครับผมก็หายหน้าหายตากันไปประมาณ2-3 เดือนนะฮะไม่ได้ทำคลิปเลย สำหรับช่วงเวลาที่ผมหยุดทำคลิปไป 2-3 เดือนเนี่ยก็มีคนเข้ามาถามเกี่ยวกับปัญหาเรื่องกล้องแล้วก็ปัญหาเรื่อง Shutterstock อยู่ทุกวันวันละ2คนบ้าง3คนบ้าง5คนบ้างนะฮะก็มีเรื่อยๆก็ทำให้ผมได้เห็นว่าช่องเนี่ยมีคนอยู่2กลุ่มใหญ่ๆที่ เข้ามาดูช่องนี้นะฮะก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่หัดถ่ายรูปนะฮะเริ่มต้นถ่ายรูปที่เข้ามาดูพื้นฐานการถ่ายรูปทั้งหลายนะฮะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่คนที่จะทำ Shutterstock คนที่ต้องการจะขายภาพกลุ่มที่ทำ Shutterstock เนี่ย มันก็ยังมี คนอยู่2ประเภทเหมือนกันนะฮะผมเคยพูดไปแล้วว่ากลุ่มคนที่ผมแนะนำให้ทำ Shutterstock เนี่ยคือคนที่ถ่ายรูปอยู่แล้วนะฮะคนที่ถ่ายรูปอยู่แล้วหรือว่าชอบในการถ่ายรูป มาทำ Shutterstock แต่ว่าก็ยังมีคนที่ บางทีอาจจะไม่ได้ชอบถ่ายรูปหรอกนะแต่ว่าเข้าไปฟังแล้วมันมีเม็ดเงินยั่วใจก็เลย หัดถ่ายรูปเพื่อจะมาทำ Shutterstock ซึ่ง มันอาจจะผิดประเด็นไปนิดนึง สำหรับการทำเพราะว่า มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันไม่ได้แค่ว่า ถ่ายภาพแล้วก็ส่งขายคือมันก็ต้องมีความเข้าใจในการถ่ายภาพระดับหนึ่ง แล้วก็ถึงจะมาทำได้ถึงจะมาส่งภาพขายได้ซึ่งถ้ามาเริ่มต้นโดยการที่ไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วมาถ่ายขายเนี่ย ร้อยทั้งร้อยมันจะท้อแล้วมันก็ขายไม่ได้ส่งไปขายไม่ได้แล้วสุดท้ายมันก็เลิกมันเสียเวลา อันนี้คือพูดกันตรงๆโอเควันนี้ผมก็เลยมีอะไรมาแนะนำก็คือสิ่งที่ผมไปแอบศึกษามา 2-3 เดือนที่ผมหายไปเนี่ยแหละฮะก็คือ Forex Forex เป็นอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องทำงาน อาจจะถูกใจของใครหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่า เป็นผู้ใหญ่ที่ ก็มีหลายคนที่เข้ามาคุย ที่บอกว่าไม่ต้องการจะทำงาน ประจำนะฮะแต่ว่าอยากจะมีรายได้พิเศษอะไรแบบเนี้ย รายได้พิเศษที่มันเป็นรายได้หลักที่มัน มากกว่างานประจำอะไรแบบนี้นะ Forex เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะฮะ Forex คืออะไร Forex เป็นการ ซื้อขายเงินออนไลน์โดยที่เราจะ ซื้อในราคาที่ถูกและขายในราคาที่แพง เป็นการเปรียบเทียบค่าเงินเพราะว่าค่าเงินเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลานะฮะก็เป็นการเปรียบเทียบแล้วก็ หาจังหวะที่มันมีกำไร และขายเอากำไรมา แต่ว่านี่คือ การพูดให้ฟังดีกว่าผม ไม่พูดว่าแนะนำแล้วกันนะเพราะว่าการแนะนำเนี่ยมันจะเหมือนแนะนำให้ทุกคนเข้าไปเล่นเพราะว่าสิ่งนี้มันมีความเสี่ยง ตลอดระยะเวลาที่ 2-3 เดือนที่ผมเล่นไปเนี่ย ช่วงแรกผมได้ เยอะเลยแหละ นะฮะแล้วก็พอหลังจะเบิกไปนะฮะช่วงหลังมาลองเล่นเดือนที่แล้วเลยเสียเยอะมาก ก็ เห็นว่ามันมีความเสี่ยงมันมีทั้งโอกาสที่จะได้แล้วก็โอกาสที่จะเสียฉะนั้นผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเข้าไปเล่นแต่ว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณสามารถศึกษามันได้แล้วก็เข้าใจมันได้ แล้วก็ไม่ได้อยากจะทำงานประจำคุณสามารถมาลองเล่นได้นะ Forex เดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆแล้วกันว่า มันเป็นแบบไหนมันคืออะไรมันเล่นยังไงแล้วก็มันได้ตังค์แบบไหนนะฮะไปดูกัน
นี่ก็เป็นโปรแกรมสำหรับการใช้เล่น Forex นะฮะก็ อาจจะเห็นว่ามีเส้นที่ขยับไปมาตลอดเวลาก็คือเส้นสีแดงเนี่ยเส้นสีแดง กับสีเทาเนี่ยมันจะเป็นค่าของเงิน การเปรียบเทียบระหว่างค่าเงินณปัจจุบันนะฮะแล้วก็เส้นปะสีเขียวเนี่ยจะเป็นเส้นที่ผมซื้อเอาไว้นะฮะ ผมแทง sell ไว้แทง sell ก็คือแทงลง ก็แล้วมันก็ลงมานะฮะ มาดูไม้ที่ผมซื้อไว้นะฮะก็ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ9เหรียญ9เหรียญก็ประมาณ300กว่าบาทนะฮะ สำหรับไม้นี้ไม้เดียว ประมาณ300กว่าบาท ก็ถ้าผมปิดตอนนี้ผมก็จะได้ประมาณ300แต่ว่าถ้าไม่ปิดถ้ามันลงมาอีกผมก็จะได้มากขึ้นหรือว่าถ้ามันเด้งขึ้นไปผมก็อาจจะได้น้อยลงหรือว่าอาจจะเป็นติดลบก็ได้นะฮะสำหรับค่าเงินนะฮะมีมากมาย เยอะแยะมากมายนะฮะ ให้เปรียบเทียบให้เล่นกัน คร่าวๆโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็คือทายถูกเนี่ยก็ได้ตังค์ไปทายผิดก็เสียตังค์ ก็คล้ายๆการพนันแต่ว่า นะมันก็มีหลักการของมันอยู่นะฮะนะฮะก็ลงมาเป็น9จุด นะฮะจะเห็นว่ามันก็ดีดไปดีดมานะ9 9บ้าง8บ้างนะถ้าปิดตอนนี้ก็เท่านี้ เอาล่ะนี่ก็คือ Forex นะฮะก็ ให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันว่าประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะฮะก็ ศึกษาครับศึกษาเพิ่ม Google นะฮะหรือว่า YouTube เนี่ยก็มีคนสอนอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องทำความเข้าใจสักระยะหนึ่งนะอย่างผมเนี่ยก็ประมาณ 2-3 เดือนที่นั่งทำความเข้าใจมันมานะซึ่งตอนนี้ก็ยังได้เสียอยู่
เอาล่ะนั่นก็คือ Forex ครับผมย้ำกันอีกทีว่าไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเข้าไปเล่นแต่ว่าถ้าใจอยากลอง <laughs> อยากทำอยากลองอยากทำอะไรที่มันสบายแล้วมันได้เงินก็ ลองดูลองเข้าไปเล่นดูลองเข้าไปศึกษาก่อนเล่นก่อนลงทุน แล้วก็มันจะมีเว็บที่ ให้เงินฟรี ซึ่งเป็นเงินโบนัส สิ่งที่ผมทำมาแล้วก็คือ 30 เหรียญที่มันให้มาเป็นโบนัส ผมสามารถปั่นไปได้ถึง 150 ถึง 200 เหรียญ โดยที่จุดนั้นเป็นกำไร โดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ศึกษาดีๆ ตรงนี้เป็น รายได้ได้อีกทางหนึ่ง เอาล่ะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม